สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งอันเนี้ยผมไปรื้อมา เป็นบ้านกลุ่มพวกเราเนี่ยฮะ ไฟฟ้าติดติดดับดับปลั๊กก็เสียบไมโครเวฟก็เกิดความร้อน ถ้าเผื่อผู้ใหญ่ไม่อยู่ทำงานไม่ได้เลย มีผ้าเทปห้ามปิดปิดอะไรผมบอกว่าเป็นเพราะอะไรนะผม ผมบอกขอไปดูให้หน่อยนะเพราะว่าเขาก็ตามผมมาหลายเที่ยวแล้ว ผมก็เสียเวลาไปดูหนึ่งวันเต็มๆเลยครับ หรือทุกจุดที่มันมีปัญหาปรากฏว่า ปลั๊กที่เขาใช้สวิตช์ที่เขาใช้ทุกตัวเนี่ยเป็นของ เป็นของเทียม นะฮะ เป็นของเทียม เลียนแบบของที่ ที่ราคามาตรฐาน ตัวพวกนี้ประมาณสิบกว่าบาท แต่ราคาของจริงประมาณสามสิบกว่าบาทนะฮะ ฉะนั้นพวกคอนแทคก็ดี ทองแดงที่ทำตำแหน่งก็ดีเนี่ย ก็ต่ำกว่ามาตรฐาน เร่งไปหน่อยเป็นเกียร์หวานไปแล้วนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดแล้วก็ขออนุญาตเขาบอกว่าขอเอาอุปกรณ์พวกนี้มามาดูหน่อย นะฮะอย่างปลั๊กเหมือนกัน นะขันพันไปเตียวหวาน บางทีร้อนก็ละลายติดไปเลย ไม่สามารถจะคายอะไรออกมาได้ฉะนั้นพวกนี้อันตรายที่สุดครับ แรกๆเนี่ยไฟก็ใช้ได้ปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็จะเกิด ไอ้ อย่างเงี้ยตอนเนี้ย แทนที่เราจะเป็นเราจะเป็นโลหะที่สื่อไฟ ก็เป็นเหล็กชุบธรรมดานะฮะ ผมก็แปลกใจว่าผมก็ถามว่า ช่างมาทำเนี่ยราคาตกลงกันยังไง ก็คิดเป็นจุดอะไรหมด เอ้าราคามันก็พอจะซื้อของที่ดีได้ทำไมนั่นทีนี้ ด้วยมารยาทช่างอะเราพูดไม่ได้เพราะว่า เราไม่ทราบว่าช่างที่ทำนี่เป็นทางไหนทางไหนมาจากไหน ก็เพียงแต่เน้นว่าเนี่ยอย่างกรณีคอนแทคเนี่ย ของเทียมเนี่ยมันจะไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับมันจะมันจะฝืนฝืน ตัวหนึ่งประมาณสิบกว่าบาท สองบาทสิบสามบาทแต่ราคาที่แท้จริงตัวสามสิบกว่าบาท นะฮะปลั๊กก็เหมือนกันติดติดดับดับติดติดดับดับร้อนหมด บางตัวไหม้เนี่ยผมไม่ได้เอามา เพราะเจ้าของก็ทิ้งไปบางส่วนแล้วนะผมเอาส่วนที่ ในสภาพที่พอใช้ได้มาให้ดู นะฮะ น้ำหนักก็ คล้ายมองถ้าเผื่อเราไม่ใช่ช่างเนี่ยจะมองไม่รู้หรอกครับคล้ายกันหมดนะ แต่เมื่อเวลาเราเสียบปลั๊กนี่จะรู้ ปลั๊กจะหลวมมันไม่ไม่ไม่ล็อกแน่น แต่ปลั๊กที่แท้เนี่ย มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะฮะ เลือกใช้ได้ ถึงราคาจะมาตรฐาน ที่ ถูกต้องหน่อยก็ต้องต้อง ต้องต้องซื้ออาจจะทำมาใช้ครับพวกนี้อันตรายที่สุดครับ แม้กระทั่งฝา ฝานี่ก็เป็นของเทียม นะฮะการล็อกการอะไรนี่ไม่แน่นเลยครับ บางอันรื้อมาต้องใช้กาวหยอด เพราะว่าตัวล็อกนี่ พี วี ซี ที่เขาหล่อมาเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเขี้ยวมันไม่ เหยียบไปหน่อยก็หลุดไปละ ผมก็บอกว่าให้รื้อทิ้งไปนะครับไม่ต้องไปใช้ หน้ากากเนี่ยทิ้งให้หมดเลยนะ คือมันต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็ เราก็ดัดแปลงใหม่ คือผมบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดอัคคีอัคคีภัยมาเกิดไฟฟ้าลัดวงจร มันไม่คุ้มกับมันได้ไม่เท่าเสียนะครับเราไม่ต้องประหยัด นะฮะ ผมก็เปลี่ยนให้หมดเลยใช้เวลาถึงสองวัน นะฮะแล้วก็เบเกอร์เหมือนกัน บางตัวก็ต้องมีตัวเช็ค ไฟรั่วไฟอะไรก็ เปลี่ยนให้หมดน้ำองน้ำอุ่นนี่ผมไม่ทำให้หมด เพราะว่าเจ้าของก็คิดว่าถ้าเรา safe เนี่ยมันจะประหยัดขอให้มีแสงสว่างบอกผมบอกไม่ใช่หรอกครับ อันตรายมันเกิดได้ทุกวินาที นะแล้วรุ่นใหม่เนี่ยปลั๊กก็จะสะดวก อ่าพวกพวกปลั๊กสวิตช์สะดวก เขาจะเป็นตัวเสียบล็อกเลยไม่ต้องมาใช้ ตัวขันแบบนี้ครับ คือปอกสายให้พอดีประมาณสัก เจ็ดแปดมิลนี่แล้วเสียบเข้าไปเลยครับล็อกเลยครับ แน่นเลยเราไม่ต้องใช้สกรูหรอกครับ แล้วเวลาเราเข้าบล็อกเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่รั่วไม่ดูดด้วยไม่ต้องพันผ้าเทปด้วยรุ่นใหม่นะฮะ ซึ่งซึ่งมีหลายยี่ห้อครับไปไปดูได้แต่เนี่ยพวกนี้ผมให้มาดูถ้าเผื่อเราไม่ช่างเราจะดูไม่ออกว่านี่คือของเทียม นะแล้วผมก็เอาของของที่ใช้ได้ รุ่นเก่าไปให้ดูคล้ายคลึงกันเนี่ย คุณดูเลยสิบกว่าปีก็ยังใช้กันเฉยเลยนี่มัน เป็นของเทียมครับใช้ไม่ได้ เบเกอร์กับเบเกอร์เทียมราคาถูกกันเยอะผมก็เลยเรียนในสิ่งที่ประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ